ว่ามีอะไรสั่งได้หัวหมู
หัวหมูพะโล้
เปิดไว้สิเปิดไว้ดวงนั้นเปิดสิ เปิดไว้เปิดไว้มโหรีมันมืด แม่ สุดยอด พบกับตำนานสิงโตที่ยิ่งใหญ่ ตำนานของหงไฟหง สิงโตเมาบนเสาดอกไม้ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจลูกชายมงคลครับ สรีระความ สวยงามนะมาเลยมา
ทีแรกผมคิดว่าพระแก้วเนี่ย
ทำไม
เขาต่อตัวเก่ง
อ้าวครับ
ในโดดโต๊ะยัง
โอ้โห โดดโต๊ะเขาฮอตเลยฮอตเลย
นี่
ออกสู่สายตาประชาชนมาแล้ว นี่เหลือบวกสรีระเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวกูเขาค่อยๆสอนแต่เวลากูสอนเขาจะไม่สอนดัง
ครับ เขาค่อยๆแล้วมันจะได้ยินไหมวะ
เขาจะกระซิบข้างหู เอาเลขมา
อ๋อเลขว่ากูบ้ากูไม่ชอบหวย เลขหมายเลขกูชอบหมายเลขโทรศัพท์
อ๋อ
กูไม่ชอบหวย
ผมทำการแสดงแล้วโห
ยิ่ง ลองกันป่าครับ
ฮะ สวยงามครับ พัฒนาความเป็นสากลมีอะไรก็ติดต่อได้พระแก้ว หรือจะเป็นทีมงานลูกเจ้าแม่กวนอิม ลูกชัยมงคลก็จะเป็นลูกเจ้าพ่อพระการ วันนี้ดูแล้วก็ศิษย์หลวงปู่บุญมี
ครับ
นะครบทุกรถมาเนี่ย วันนี้ดู
ชื่นชอบคณะไหนติดต่อกับคุณมอสบุญมีก็ได้
ได้พี่หมูบุญมี
สี่คณะนี่เขาเรียกสี่พี่น้อง
จะเป็นคุณอ๋อเล็กก็ได้
ได้ครับ
แม่ศิษย์มีครูก็ได้
ได้หรือเฮียกูก็ได้
นี่
หรือติดต่อทางวัดพี่หมู พี่หมูบุญมี
ขอบพระคุณครับทางด้านรางวัล โอ้โห ถอยมาแบบนี้ ใจเย็นๆลูก เฮ้ยตบมือดังๆหน่อย เอาอยู่เว้ยเฮ้ยเอาอยู่เว้ยโอ้โหยาวปิดเลยเว้ยเฮ้ยเป็นยังไงล่ะ
โอ้โห
สุดยอด แม่ดูดิ สรีระนั่นเหมือนนักโดดสี คโปร์เลย
ผมบอกแล้วกำลังมันเหลือเฟือ
เห็นไหมล่ะ นี่ถ้าเป็นพี่โตยิ่งกว่านี้
นะ
พี่โตจักรวรรดิอะ
โตหล่นได้ไงแป้นแรกแล้วโตจักรวรรดิ
โอ้ย มาเปล่าวะมาเปล่า
ไม่รู้ว่าไม่เห็นเลย
กราบขอบพระคุณทางด้านรางวัลน้ำใจที่มอบให้
ครับผม
มาร่วมสนุกกันครับในงานกฐินของวัดอ่างแก้ว ขอบคุณพี่น้องวงการสิงโตครับ ทางด้านพี่หมูบุญมีคุณมอส
ครับ
ขอบคุณพี่หนิงโคนอน
ขอบคุณพี่หนุ่มโจจี้
แล้วก็เจ๊กุ้งโคนอน
ครับ
นะครับบรรดาพี่ๆน้องๆผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านเลยในความเคารพ วันนี้เราก็ถือเป็นงานบุญมาช่วยกัน
ครับ
ดู
โอ้โห ฮะนี่ เป็นไงลีลา
ให้เหลือกินเหลือใช้ตบมือแล้วรวย
เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
นี่ครับจัดมาแบบนี้
โอ้โห เป็นไงครับ
ครับผม
สวยงามครับสง่างาม
ขอบพระคุณเสียงตบมือ
เป็นหลวงพ่อแก้ว
ขอบพระคุณทางด้านรางวัลนะพาหน่อยพาหน่อย